อุณหภูมิในขณะนี้ตกประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส เราจะพยายามหาคนที่มาออกกำลังกายในสวนลุมพินีในขณะนี้ดูซิว่าจะมีใครพอคุยได้บ้างอ๋อมีมาแล้วคนนึง Hello, could you slow down for a minute? Could you speak Thai?
Yes ได้ครับ
พูดไทยได้ด้วย
ได้ครับ
นี่มาจากประเทศอะไรเนี่ย
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ
สวิตเซอร์แลนด์มาอยู่นานแล้วยังเนี่ย
ก็ประมาณ14 ปีนะฮะ
14 ปีช้าลงหน่อยได้ไหมเนี่ย
ครับครับได้ฮะ
ขอบคุณมากครับ แล้วคิดว่าเนี่ยในช่วงนี้มันเป็นฤดูหนาวทำไมคุณถึงไม่ได้ใส่
โอ้โห
กางเกงวอร์มมาวิ่งเนี่ย
ตอนนี้ก็ร้อนมากนะครับ อากาศก็ร้อน เริ่มร้อนมากนะ
แล้วในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในขณะนี้เป็นหน้าหนาวมันจะสักขนาดไหนครับหิมะตกไหมฮะ
ก็หิมะมีตอนนี้รู้สึกมีเยอะนะฮะ โดยเฉพาะปีนี้
แล้วถ้าคุณอยู่สวิตเซอร์แลนด์สงสัยต้องหยุดแล้วนะครับ
ครับ
แล้วถ้าคุณอยู่สวิตเซอร์แลนด์ในขณะนี้คุณจะทำอะไรครับ คือหมายความว่าโดยทั่วไปแล้วทำอะไรในฤดูหนาว ถ้าอยู่เมืองไทยก็จ็อกกิ้งใช่ไหมครับ
ครับในระบบกีฬาใช่ไหมฮะ
ครับใน
ก็รู้สึกก็จะคนที่นู่นก็จะเล่นพวกสกีนะฮะ แล้วก็จะเล่นพวก ที่เล่นได้ข้างในนะฮะ แบบแฮนด์บอล แล้วก็มีบาสเกตบอลด้วย พวกนี้นะครับ
แล้วมาอยู่เมืองไทยตอนนี้นอกจากวิ่งจ็อกกิ้งแล้วในช่วงปลายฤดูหนาวอย่างนี้คุณทำอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนมากนะฮะผมวิ่ง แล้วก็อาจจะว่ายน้ำนะฮะ อาจจะ เล่นจักรยานด้วยนะฮะ
เพื่อการออกกำลังกายเท่านั้นเอง
ครับสำหรับฟิตเนสอย่างเดียวนะฮะ
ฟิตเนสอย่างเดียวโอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับ